เลย เอาดูด้วยคุณเบสร้อนที่สามร้อยทำยังไงก็ได้คุณครูเนี่ยถ้าคุณครูต้องทับเชือกตรงนี้ เดี๋ยวมันจะไปเกิดช่อง คุณครูจะไปอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะไปหมุนข้างหน้ามันจะเป็นไงได้เนี่ยหมุนไปเรื่อยเลยบ้าง ใช่ไหม เออลงมาเนี่ยเห็นเห็นไหมเห็นเอีย นี่ชี้ขนาดนี้ไปต่ออย่างอื่นเนี่ยแอร์นี่
ตัวไปขนาดนี้
เอาเอาเอาน้ำให้กรรมการกินหน่อย
กินแล้ว
เฮ้ย
เขาให้กินเลย
ผมเพิ่งมาพี่ผมเลียดึงได้ไหมคณะกรรมการเนี่ยให้ให้
พูดน่าเกลียด
ให้เพิ่มจักห้าพวกคะแนนเลยมันทำงานดี
ไหนใครเขาให้อยู่หมู่นี่นี่
ว่าหมูนี่เดี๋ยวมาแก้ปัญหาให้เขางานเซ็ตหมดก่อนหมูอื่นซ้ำแม่
หมู่ไหนนี่
อูทอง
มันหมดจากซื้อมัน
เอาคนเก่าคนเก่าเหรอ
ก็เออละเฮ้ยลอยมาตัว
เส้นเดียว
ช่วยไม่ได้
เอแกมา
มีแต่จ้าพิธีกรใหม่ๆมาอยู่
ไม่เป็นไร ผมรู้สักอย่างไม่ต้องห่วง
มาก็ไม่โทรหา
โอ้ยไม่มีของฝาก
น้อง
วันนี้เองได้ทองเขียว
เป๊ก
เขียนมาฝากตังค์
ใครจะฝากซื้ออะไรไป
ใครจะฝากเอซื้ออะไร
ใครจะซื้ออะไร
ใครจะเข้ามาอีกดิ
เอาอย่างนี้
เอาเขาฝากนะ
ไปด้วยป้ามือย่าง
เอางี้พี่ไปด้วยดีกว่า
ถูกต้อง
คุณดวงคุณดวงไปด้วยไป
บ้านี่ไม่ได้ด่า
สัมภาษณ์สด
ขออนุญาต
เดี๋ยวพี่
ถ่ายถ่ายรูปกับผู้เฒ่าด้วย
คุณธีรพงศ์
ไก่จะไม่รอดหรอกผู้เฒ่าจะไม่รอดหรอก
รอดแล้วมันเกินจะรอดแล้ว
มาเยี่ยมพ่อครับ
สัมภาษณ์ก่อน
พอดีผมมาเยี่ยมพ่อ
มาเยี่ยมพ่อครับครับพ่อครับ
ปากไม่ดี
เอาพ่อมา
ไม่ใช่
เรื่องเอาพ่อมาปล่อยปลา
ปากไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีก
ไปท่าแต่เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดวิดีโอเขาเดี๋ยว
ต้อง